สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับก็จะมาตอบคำถามจากลูกค้าท่านหนึ่งนะครับที่มาเรียนคอร์สออนไลน์กับ Yellow นะครับแล้วก็มาถามผ่าน ไลน์ แอดของ Yellow เขาถามอย่างนี้ครับแอดมินครับพอดีได้เรียนภาษีหัก ณ ที่จ่ายค่ะมีข้อสงสัยเรื่องภงดหนึ่งกกรณีถ้าพนักงานทุกคนในบริษัทไม่มีรายได้ถึงเกณฑ์จะต้องเสียภาษีภงดหนึ่งคำถามคือไม่ต้องยื่นภงดหนึ่งใช่ไหมคะเพราะไม่ต้องเสียภาษีถูกต้องไหมคะ ผมก็ตอบไปนะครับว่ากรณีที่มีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์เนี่ยนะครับก็คือโดยทั่วไปแล้วบุคคลธรรมดาเนี่ยถ้ารายได้ต่อเดือนไม่ถึง สองหมื่นหกพัน นะครับไม่ถึงเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษีนั่นเองนะครับดังนั้นก็ไม่ต้องยื่นภงดหนึ่งครับเพราะว่ารายได้ไม่ถึงเกณฑ์ไม่ต้องหักเขานะฮะแล้วก็ไม่ต้องยื่นภงดหนึ่งผมก็ตอบไปส่วนคำถามที่สองก็ถามงี้ครับตอนสิ้นปีต้องทำภงดหนึ่งกไหมคะกรณีที่คนในนิติบุคคลมีรายได้ไม่ถึง สองหมื่นหกพัน ต่อเดือนค่ะคือเราต้องรู้ก่อนว่าภงดหนึ่งกเนี่ยก็คือภาษีตอนสิ้นปีที่จะต้องสรุปกันว่าทั้งปีแล้วเนี่ยเขาจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่ของพนักงานของเราในแต่ละคนนะครับดังนั้นภงดหนึ่งกเนี่ยเป็นยอดสรุปครับในขณะที่ภงดหนึ่งเนี่ยเป็นยอดที่จะต้องออกทุกเดือนนะครับแต่รายได้ไม่ถึงก็บอกว่าไม่ต้องยื่นแต่ภงดหนึ่งกตอนสิ้นปีเนี่ยนะครับถ้ารายได้ไม่ถึงหรือรายได้ถึงก็ต้องยื่นนะครับผมก็ตอบไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็บอกว่าเดี๋ยวรออาจารย์เจี๊ยบมายืนยันอีกทีนะครับแล้วก็อาจารย์เจี๊ยบก็มาตอบครับอาจารย์เจี๊ยบบอกว่ากรณีที่หนึ่งก็คือภงดหนึ่งนะครับยื่นเป็นศูนย์ค่ะแต่ในทางปฏิบัติไม่นิยมยื่นกันนะครับก็คือตอบในมุมเดียวกับผมนั่นเองนะครับเพราะว่ารายได้เขาไม่ถึงเกณฑ์นะครับส่วนข้อสองอาจารย์เจี๊ยบก็มาตอบว่าต้องทำค่ะภงดหนึ่งกไม่ว่าจะมีรายได้เท่าไหร่ก็ต้องยื่นภกดหนึ่งกด้วยค่ะครับก็ตอบไปในทิศทางเดียวกันนะครับคราวนี้เขาก็มาขอขอบคุณแล้วเขาก็มาถามเพิ่มเติมอีกครับเขามาถามอย่างนี้ครับเขาบอกว่าอาจารย์เจี๊ยบคะภงดสองกและภงดสามก ถ้ามีภาษีหัก ณ ที่จ่ายต้องยื่นทุกปีใช่ไหมคะไอ้ภงดสองกและก็ภงดสามกเนี่ยก็เป็นภาษีตอนสิ้นปีนะฮะก็คือต้องสรุปแล้วก็ยื่นภายในมกราคมปีถัดไปเนี่ยนะครับเขามาถามว่า ถ้ามีต้องยื่นทุกปีใช่ไหมนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าเบื้องต้นนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าภงดสองกคืออะไรก่อนภงดสองกเนี่ยก็เป็นพวกบริษัทนิติบุคคลเนี่ยแหละครับเวลาไปจ่ายเงินได้ประเภทสี่สิบวงเล็บสี่พวกดอกเบี้ยเงินปันผลเนี่ยคุณก็มีหน้าที่ต้องยื่นนะครับไม่เกินเดือนมกราคมของปีถัดไปนะครับส่วนภงดสามกเนี่ยจะเป็นพวกของหน่วยงานภาครัฐครับที่ คุณจ่ายเงินประเภทสี่สิบวงเล็บห้าวงเล็บหกวงเล็บเจ็ดวงเล็บแปดเนี่ยนะครับคุณก็มีหน้าที่ยื่นภงดสามกนะครับภายในมกราคมของปีถัดไปด้วยนะครับคนนี้เขาก็มาถามว่าเราต้องยื่นไหมภงดสองกสามกนะครับอาจารย์เจี๊ยบเขาก็เลยตอบบอกว่าใช่ค่ะภงดสองกและก็ภงดสามก ยื่นค่ะแต่ในทางปฏิบัติก็ไม่นิยมยื่นกันค่ะอันนี้นะครับคือคำตอบที่ลูกค้าคอร์สเรียนออนไลน์กับ Yellow นะครับเข้ามาถามผ่าน ไลน์ แอดครับ